มรณานุสติในใจเสมอ มรณานุสติในใจเสมอ การระลึกถึงความตายอย่างมีสติ ในชีวิตประจำวัน มรณานุสติหมายถึงการระลึกถึงความตายอย่างสม่ำเสมอ เป็นธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำให้พุทธศาสนิกชน ได้ตระหนักรู้ถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ก็ดับไปความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ 1. ทำไมต้องระลึกถึงความตาย ในชีวิตคนเรามักลืมความจริงสำคัญนี้ไปบ่อยครั้ง เพราะเรามีชีวิตอยู่และรู้สึกว่าชีวิตยังอีกยาวไกล จึงมักเผลอทำสิ่งต่างๆอย่างประมาท เช่นเก็บความโกรธไว้ ใจร้อนใจรำคาญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย หรือมัวแต่หวังพึ่งพาสิ่งที่ไม่แน่นอน เช่นโชคลาภความสำเร็จหรือความมั่งคั่ง การระลึกถึงความตายเป็นการเตือนใจให้รู้ว่า ชีวิตนี้ไม่ยั่งยืนถ้าเราประมาทไม่ดูแลใจก็อาจพลาดโอกาสดีๆในการทำความดี ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นความสุขความสำเร็จหรือทรัพย์สินล้วนเป็นของชั่วคราว ความตายทำให้เราต้องปล่อยวางสิ่งต่างๆและทำใจให้สงบ 2. มรณานุสติช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา เมื่อเราระลึกถึงความตายอยู่เสมอใจจะไม่ฟุ้งซ่านกับเรื่องไร้สาระ ไม่ติดยึดกับกิเลสตัณหาเราจะเห็นคุณค่าของเวลาเห็นคุณค่าของชีวิต และเห็นความจริงที่ว่าทุกลมหายใจเข้าออกนี้มีค่า เราจะรู้จักใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ไม่ด่วนตัดสินใจหรือโกรธเคืองอย่างไร้เหตุผล มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นมากขึ้น เพราะเข้าใจว่าเราและเขาต่างก็ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนนี้เหมือนกัน 3. มรณานุสติไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นการปลดปล่อยใจ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าการนึกถึงความตายคือสิ่งที่น่ากลัวแต่จริงๆแล้ว เป็นการเตือนใจให้เราหันกลับมาดูใจตัวเองรู้จักปล่อยวางสิ่ง ที่ไม่จำเป็นเช่นความโกรธความโลภความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใจปลอดโปร่งไม่หวาดกลัวเราจะมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นภายใน 4. วิธีฝึกมรณานุสติในชีวิตประจำวัน นึกถึงความไม่เที่ยงของสิ่งรอบตัวเช่นทุกสุขสิ่งของและชีวิตคน เตรียมใจยอมรับความตายว่าเป็นธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ใช้ชีวิตอย่างมีสติทำสิ่งดีๆทุกวัน เช่นการเมตตา การให้อภัย การฝึกใจให้นิ่ง จดจำว่าชีวิตนี้มีเวลาจำกัด จึงควรทำความดีและพัฒนาจิตใจไว้ 5. ประโยชน์สูงสุดของมรณานุสติ ช่วยให้ลดความประมาทในชีวิต ทำให้จิตใจไม่ยึดติดกับวัตถุหรือความสุขทางโลกมากเกินไป สร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรมและสร้างความดี เพิ่มความรู้สึกสงบและความเข้าใจในชีวิตที่แท้จริง การน้อมนำมรณานุสติในใจเสมอมาเป็นเครื่องเตือนใจไม่ใช่เพื่อให้กลัวตาย แต่เพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่รู้คุณค่าของเวลาที่มีรู้จักปล่อยวางความยึดติด และปลูกฝังจิตใจให้สงบและแข็งแรงเมื่อใจไม่กลัวความตายชีวิตจึงเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง มรณานุสติในใจเสมอ การระลึกถึงความตายอย่างมีสติเพื่อชีวิตที่สงบและมีความหมาย เราทุกคนล้วนเคยได้ยินคำว่ามรณานุสติหรือการระลึกถึงความตาย แต่คำสั้นๆนี้กลับซ่อนความหมายลึกซึ้งและทรงพลังมากกว่าที่หลายคนคาดคิด เมื่อเราน้อมนำมรณานุสติมาไว้ในใจเสมอมันไม่ใช่เพียงแค่การคิดถึงความตายเพียงผิวเผิน แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริง ผ่านการรู้จักปล่อยวางและการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ความจริงที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความตายคือธรรมชาติ ความตายคือสิ่งที่แน่นอน และไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เหมือนลมหายใจที่เข้ามาแล้วก็ต้องออกไป ทุกชีวิตมีจุดเริ่มต้นและจุดจบความไม่เที่ยงของชีวิตคือความจริงที่เรามักมองข้ามหรือหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเราเลือกที่จะยอมรับความจริงนี้อย่างเปิดใจและมีสติ เราจะสามารถเปลี่ยนความกลัวและความวิตกกังวลให้กลายเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มรณานุสติคือไฟเตือนที่ทำให้เราไม่ประมาท ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและความวุ่นวายมนุษย์มักลืมไปว่าชีวิตนั้นชั่วคราวและเปราะบาง เราหลงอยู่ในความสุขชั่วคราวความสำเร็จความมั่งคั่งและความสัมพันธ์ จนลืมที่จะดูแลใจตัวเองจนบางครั้งก็ปล่อยให้ความโกรธความโลภหรือความหงุดหงิดปกคลุมจิตใจ มรณานุสติทำหน้าที่เหมือนไฟเตือนในใจเราเมื่อเราระลึกถึงความตาย เราจะไม่ปล่อยให้ใจพาไปตามอารมณ์ชั่ววูบเราจะตระหนักว่าเวลาที่เรามีอยู่มีค่า และเราไม่ควรเสียมันไปกับสิ่งที่ไร้สาระหรือเป็นโทษต่อตัวเองและผู้อื่น ไม่ใช่การกลัวตายแต่เป็นการปลดปล่อยใจ หลายคนฟังคำว่าระลึกถึงความตาย อาจรู้สึกกลัวหรือวิตกกังวลแต่ในธรรมะนั้น มรณานุสติไม่ได้หมายความว่า เราต้องหวาดกลัวความตายแต่อยู่ที่การยอมรับ ว่าความตายนั้นเป็นธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อเรายอมรับได้ใจจะคลายความกลัวและวิตกกังวลลง การยอมรับความตายคือการปลดปล่อยจิตใจจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งชั่วคราวทั้งหลายเช่น ทรัพย์สินชื่อเสียงหรือแม้แต่ตัวตนของเราเองเราจะเข้าใจว่า ทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ดับไปและเราจะไม่ยึดติดจนเกินไป มรณานุสติช่วยให้เรากลับมามีสติอยู่กับปัจจุบัน เมื่อนึกถึงความตายเราจะรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ปัจจุบันที่เรามีอยู่ เพราะไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนี่คือโอกาสที่แท้จริงในการทำความดี การฝึกใจให้สงบและการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัว เริ่มเห็นความงดงามในธรรมชาติ และเห็นความสำคัญของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราไม่ต้องเร่งรีบกับชีวิตจนเกินไป แต่สามารถใช้เวลาทุกลมหายใจเข้าออกอย่างมีความหมาย วิธีฝึกมรณานุสติในชีวิตประจำวัน ระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตทุกวันก่อนนอน หรือในช่วงเวลาสงบ ลองนึกถึงความจริงว่าเราเกิดมาจะต้องตาย และไม่มีใครหนีความตายไปได้ ตั้งใจทำความดีและรักษาศีล เมื่อรู้ว่าชีวิตไม่ยั่งยืนการสร้างบุญกุศล การมีเมตตาต่อผู้อื่นจะช่วยให้ใจเราสงบ และมีความสุขแท้จริง ฝึกสติในทุกกิจกรรมไม่ว่าจะกินข้าวเดินหรือทำงาน ให้รู้ตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังทำไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดฟุ้งซ่านจนลืมเวลา ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ฝึกใจให้เข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอะไรถาวรจงยอมรับความจริงนี้และปล่อยวางสิ่งที่ยึดติด เมื่อใจไม่กลัวความตายชีวิตจึงเต็มไปด้วยความสุข เมื่อเราไม่กลัวความตายและยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต เราจะใช้ชีวิตอย่างสงบและเต็มที่มากขึ้น เพราะใจไม่ได้ถูกพันธนาการด้วยความกลัวหรือความอยากที่เกินพอดี เราจะรู้จักเมตตาตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เข้าใจว่าทุกคนล้วนเป็นผู้เดินทางที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนเหมือนกัน มรณานุสติจึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราสร้างชีวิตที่มีความหมายมีสติและเป็นสุขในทุกลมหายใจ การมีมรณานุสติในใจเสมอคือการยอมรับความจริงที่สำคัญที่สุดของชีวิต นั่นคือความไม่เที่ยงและความตาย เมื่อเราน้อมนำธรรมะนี้มาใช้ เราจะไม่หวาดกลัวแต่กลับพบกับความสงบสุขที่แท้จริง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทรู้คุณค่าของเวลาและทำความดีอย่างตั้งใจ มรณานุสติเป็นแสงสว่างที่นำทางให้เราใช้ชีวิต ในปัจจุบันอย่างมีสติมีปัญญา และเต็มไปด้วยเมตตาจนเมื่อถึงเวลาที่เราต้องจากไปก็จะจากไปด้วยใจที่สงบ ไม่มีความเสียใจไม่มีความกลัวแต่เต็มเปี่ยม ด้วยความเข้าใจและความสุขที่ลึกซึ้ง ตัวอย่างธรรมะและเรื่องเล่าที่ช่วยให้เข้าใจมรณานุสติ ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ธรรมะต่างๆ มีเรื่องราวและคำสอนที่ชวนให้เราตั้งใจระลึกถึงความตายเพื่อเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งเช่น เรื่องของพระพุทธเจ้าทรงทราบถึงความตายของพระองค์เองตั้งแต่ทรงบวชแล้ว จึงทรงใช้เวลาทุกลมหายใจอย่างเต็มที่ในการเผยแผ่ธรรมะเพื่อช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ นี่คือแบบอย่างของการมีมรณานุสติในใจอย่างแท้จริง เรื่องของพระอานนท์ที่เมื่อได้ฟังธรรมเรื่องความไม่เที่ยงของชีวิตแล้ว ก็รู้สึกตื่นตัวและตั้งใจปฏิบัติเพื่อเตรียมตัวสำหรับความตายที่แน่นอน เรื่องเล่าเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าไม่ใช่การกลัวความตาย แต่เป็นการเตรียมใจให้พร้อมเมื่อถึงเวลานั้น และใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุด มรณานุสติกับการปฏิบัติธรรม การระลึกถึงความตายอย่างมีสติเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมที่สำคัญ เพราะช่วยให้ใจเราตั้งมั่นไม่วอกแวกและไม่ติดกับโลกีวัตถุ ในการนั่งสมาธิเราอาจใช้มรณานุสติเป็นหัวข้อเช่น คิดว่าฉันต้องตายฉันจะใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อช่วยเพิ่มความตั้งใจและลดความฟุ้งซ่าน การฝึกจิตให้รู้ทันความคิดที่เกิดขึ้นโดยไม่หลงติดกับความรู้สึกว่า ฉันยังมีเวลาอีกมาก แต่รู้ว่าเวลาชีวิตมีจำกัดจึงไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า มรณานุสติช่วยให้เราเข้าใจความจริงของอนิจจัง ความไม่เที่ยง เมื่อเราน้อมนำมรณานุสติมาใส่ใจเราจะเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ความสุขและความทุกข์เปลี่ยนแปลงได้ ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเจ็บป่วยและแก่ชรา คนที่รักจากไปและเราต้องแยกจากกันในวันหนึ่ง ความเข้าใจนี้จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อใจยอมรับและปล่อยวางเราจะพบความสงบอย่างแท้จริง มรณานุสติกับความสัมพันธ์ในชีวิต การระลึกถึงความตายช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างลึกซึ้งขึ้น เราจะรู้ว่าไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดชีวิตการทะเลาะหรือโกรธเคืองกันจึงไม่คุ้มค่า ความรักและความเมตตาจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น เพราะเราเข้าใจว่าเวลาไม่แน่นอน เราจะดูแลคนที่เรารักด้วยความเอาใจใส่ และสติไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยมาทำลายความสัมพันธ์ มรณานุสติในยุคสมัยปัจจุบัน ในยุคที่ชีวิตเร่งรีบและเต็มไปด้วยสิ่งเร้า มรณานุสติอาจดูเหมือนเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าเดิม เพราะช่วยให้เรา หยุดและตั้งสติในช่วงเวลาที่วุ่นวาย ไม่หลงติดกับความวุ่นวายของโลกโซเชียลและความต้องการทางวัตถุ ใช้เวลาที่มีอย่างมีคุณค่าไม่เสียเปล่าไปกับความเครียดหรือความโกรธ บทสรุปและข้อคิดให้ติดตัวไปในทุกวัน จงระลึกเสมอว่าทุกลมหายใจที่เข้ามาและออกไปเป็นของมีค่า อย่ารอช้าในการทำความดีเพราะเวลาของเราไม่แน่นอน ใช้มรณานุสติเป็นเครื่องเตือนใจให้ใจเราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงติดกับสิ่งที่ไม่ถาวร เมื่อใจสงบไม่กลัวความตายชีวิตก็เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง การนำมรณานุสติมาใช้จริงในชีวิตประจำวัน การระลึกถึงความตายไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นเพียงแนวคิดทางธรรมะในวัดเท่านั้น แต่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างเป็นรูปธรรมและได้ผลทันที เช่น เมื่อตื่นนอน ลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนึกในใจว่า วันนี้เป็นของขวัญที่ฉันได้รับมา ฉันไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า ฉันจะใช้มันอย่างมีสติและเต็มที่ เวลาที่เจอเรื่องเครียดหรือโกรธ ให้นึกถึงความตายเพื่อช่วยให้ใจสงบ ลดความรุนแรงของอารมณ์ และตัดสินใจด้วยปัญญาแทนที่จะใช้อารมณ์ เมื่อใช้เวลารวมกับคนที่รัก ตระหนักว่าคนเหล่านี้ก็มีชีวิตชั่วคราวเหมือนเรา จึงควรใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณค่าไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยมาทำลายความสัมพันธ์ มรณานุสติช่วยเปิดทางสู่การปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นเป็นสาเหตุสำคัญของทุกข์เมื่อเราระลึกถึงความตายบ่อยๆ ใจจะเริ่มเปิดกว้างขึ้น รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นความอยากได้อยากมีความโกรธหรือแม้แต่ความกลัว การปล่อยวางนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ใส่ใจชีวิต แต่เป็นการรักและดูแลชีวิตด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าไม่มีอะไรคงทนถาวร ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในที่สุด ฝึกสติด้วยมรณานุสติ ในแต่ละวันเราสามารถฝึกสติด้วยมรณานุสติได้ง่ายๆ เช่น ขณะเดินให้รู้ตัวว่าเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้ฉันเดินมาหลายปีแล้ว และสักวันฉันก็ต้องหยุดเดิน เพื่อเพิ่มความรู้สึกตื่นตัวและไม่ประมาท ขณะรับประทานอาหารให้นึกว่านี่คืออาหารมื้อสุดท้ายหรือเปล่าฉันควรกินด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขณะนั่งสมาธิให้ระลึกถึงความตายอย่างสงบใจเพื่อสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาจิตใจ มรณานุสติกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการยึดติดมักเป็นสุขที่เปราะบางและสั้น แต่ความสุขที่เกิดจากการเข้าใจความไม่เที่ยงและมีมรณานุสติ คือความสุขที่มั่นคงยั่งยืนและสงบลึกในใจ เราจะไม่ถูกคลื่นลมของอารมณ์พัดพาไปง่ายๆไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ แต่สามารถรักษาความสมดุลในใจได้ทำให้ชีวิตมีความหมายและสงบสุขในทุกสถานการณ์ ข้อคิดให้ใช้ชีวิตอย่างมีมรณานุสติ จงอย่ารอช้าในการตื่นรู้ เพราะเวลาชีวิตของเราไม่แน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ใช้มรณานุสติเป็นเครื่องมือเตือนใจให้ไม่หลงติดในสิ่งชั่วคราว พัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งและสงบด้วยการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ปิดท้ายด้วยคำถามสะกิดใจ ลองถามตัวเองในใจบ่อยๆว่า วันนี้ฉันได้ใช้เวลาของฉันอย่างคุ้มค่าหรือยัง ฉันได้ทำสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อใจและชีวิตหรือยัง ฉันพร้อมที่จะจากโลกนี้ด้วยใจสงบและไม่เสียใจหรือยัง คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราหันกลับมาดูใจ และไม่ปล่อยให้เวลาชีวิตไหลผ่านไปอย่างไร้ค่า มรณานุสติกับความสงบที่แท้จริง เมื่อใจเราระลึกถึงความตายอยู่เสมอใจจะเริ่มปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุ สิ่งที่ไม่ถาวรและแม้แต่ตัวตนของเราเองนี่คือกุญแจสำคัญ ที่นำไปสู่ความสงบที่แท้จริง ความสงบนี้ไม่ใช่ความนิ่งเงียบธรรมดาแต่เป็นความสงบที่เกิดจากการรู้แจ้งว่าชีวิตทุกข์และเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ถ้าใจเรารู้และยอมรับอย่างนี้แล้วความเครียดความวิตกกังวลจะลดน้อยลง มรณานุสติกับการสร้างชีวิตที่มีความหมาย การมีมรณานุสติในใจเสมอช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตและสร้างชีวิตที่มีความหมาย เราจะไม่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบและไร้เป้าหมายแต่จะเลือกใช้เวลาทุกนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน มีเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ใฝ่รู้และฝึกฝนใจให้เข้มแข็งและสงบ มรณานุสติกับการเตรียมใจสำหรับการจากไป ในที่สุดเราทุกคนจะต้องจากโลกนี้ไปมรณานุสติช่วยให้เราเตรียมใจรับความจริงนี้อย่างสงบ ทำใจให้พร้อมโดยไม่ยึดติดกับสิ่งใด ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีสติและคุณค่า ปล่อยวางความกลัวและความเสียใจ การฝึกฝนมรณานุสติเป็นประจำ เพื่อให้มรณานุสติกลายเป็นส่วนหนึ่งของใจเราจริงๆ ควรฝึกฝนเป็นประจำเช่น จดบันทึกหรือทบทวนความคิดเกี่ยวกับความตายในแต่ละวัน ฝึกสมาธิด้วยการนึกถึงความตายอย่างสงบ หาเวลาสงบอยู่กับตัวเองเพื่อไตร่ตรองชีวิตและความไม่เที่ยง มรณานุสติไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือเศร้าโศกแต่เป็นเครื่องมือธรรมะที่ทรงพลัง ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติมีปัญญาและเต็มไปด้วยความเมตตา เมื่อใจเราระลึกถึงความตายอย่างสม่ำเสมอเราจะไม่หลงทางในวัฏจักรความทุกข์ จะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และดำเนินชีวิตด้วยความสงบและความสุขที่แท้จริง